ตั้งสติ สำรวมใจเข้าไว้ภายใน ใจมันจะอยู่ ภายในได้ ก็อาศัยสติ เป็นผู้ ระลึกเข้าไปประคอง จิตนั้นไว้ ปกติของจิตนี่มันจะต้องคิดไปในอารมณ์ต่างๆ บัดนี้เวลาเรานั่งสมาธิภาวนา ก็จะพยายามประคองจิตนี้ไว้อย่าให้มันคิดไป เพราะมันเมื่อมันคิดแล้วมันก็ไม่สงบ เมื่อมันหยุดคิดลงไปนั่นนะมันถึงสงบลงได้